เกิดอะไรขึ้นกับ Bitcoin คะ ใครที่ไม่ได้ตามอาจจะงงๆว่าทำไมอยู่ๆราคาก็พุ่งแรงขนาดนี้ ล่าสุดนี่ขึ้นไปแตะเกือบเกือบแสนดอลลาร์แล้วนะคะ ที่ 96,614 ดอลลาร์
ครับผม
เพิ่มขึ้น 7%กว่าในสัปดาห์เดียวเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบเข้าใจง่าย ๆ ค่ะ ว่าเบื้องหลังตัวเลขพวกนี้มันมีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่กันแน่ เราจะมาดูกันถึง 3 ปัจจัยหลักๆ ที่ขับเคลื่อนตลาดในตอนนี้นะคะ
ครับผม
เริ่มกันที่เรื่องแรกเลยดีกว่าค่ะ เรื่องที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือ เงินทุนจากสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ คือได้ยินมาว่าแค่วันที่ 14 มกราคมมันเดียว มีเงินไหลเข้ากองทุน Bitcoin ETF ในอเมริกาสูงถึง 843 ล้านดอลลาร์
โอ้โห
ใช่ค่ะ แล้วส่วนใหญ่มาจากกองทุน IBIT ของ BlackRock ด้วย เงินก้อนมหาศาลขนาดนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ มันต่างจากรอบก่อนๆยังไง
มันต่างกันเยอะเลยครับ นี่เป็นสัญญาณที่ชัดมากว่าผู้เล่นรายใหญ่ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า smart money นะครับ
ค่ะ Smart Money
เขากำลังมองเห็นอะไรบางอย่างแล้ว คือถ้าให้ลองนึกภาพตามง่าย ๆนะครับ กองทุน ETF พวกนี้ทำหน้าที่เหมือนเครื่องดูดฝุ่นขนาดยักษ์เลย
อ๋อ เครื่องดูดฝุ่น
ครับ ที่คอยดูดซับบิตคอยน์ออกจากตลาดไปเก็บไว้ พอของในตลาดมันน้อยลง แต่คนยังอยากได้เท่าเดิม ราคามันก็ต้องขึ้นเป็นธรรมดา
จริงด้วยค่ะ
ตอนนี้ ETF ถือครองบิตคอยน์ไปแล้วประมาณ 6.5%ของทั้งหมดในตลาด ซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับ
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนมีวาฬตัวใหญ่เข้ามาในบ่อแล้วทำให้น้ำมันสูงขึ้นทั้งบ่อเลย
ใช่เลยครับ ประมาณนั้นเลย
แต่ทีเนี้ยวาฬจะกล้ากระโดดลงมาเล่นน้ำได้ยังไง ถ้าไม่มั่นใจว่าสภาพอากาศโดยรวมมันดีจริง ๆ แสดงว่าต้องมีปัจจัยอื่นในภาพใหญ่มาหนุนด้วยแน่ ๆ เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ ต้องมองไปที่ภาพรวมเศรษฐกิจด้วย หรือที่เรียกว่าภาพมหภาค
ค่ะ
คือเมื่อเร็วๆนี้สหรัฐเขาประกาศตัวเลขเงินเฟ้อหรือ CPI ซึ่งผลมันออกมากลางๆ ตามที่ตลาดคาดไว้พอดี
อ๋อ ก็คือไม่ได้มีอะไรเซอร์ไพรส์ ค่ะ
แล้วก็มีอีกเรื่องที่น่าสนใจคือ ความผันผวนในตลาดพันธบัตรที่ลดลงต่ำสุดในรอบหลายปี
อันนี้มันเกี่ยงกันยังไงคะ
ลองนึกภาพว่าตลาดพันธบัตรคือทะเลที่สงบนิ่งครับ พอคลื่นลมมันสงบ เงินทุนก็กล้าที่จะแล่นเรือออกจากฝั่งที่ปลอดภัย ไปหาสินทรัพย์ที่เสี่ยงกว่า แต่ก็ให้ผลตอบแทนสูงกว่าอย่างคริปโต
อ๋อ เข้าใจภาพเลยค่ะ
แต่ก็มีอีกมุมที่น่าสนใจนะครับ แม้ภาพรวมจะดูดี แต่ถ้าเราซูมออกมาดู ผลตอบแทนปีที่ผ่านมาบิตคอยน์ยังแพ้ทองคำอยู่นะครับ
จริงเหรอคะ
ครับบิตคอยน์ลบ 14%เทียบกับทองคำที่ plus 44%อันนี้อาจจะบอกเราว่าบทบาทของบิตคอยน์ในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย หรือตัวป้องกันเงินเฟ้อเนี่ยยังอยู่ในช่วงพิสูจน์ตัวเองอยู่ครับ
เป็นมุมที่น่าคิดมากค่ะ พอความเชื่อมั่นจากภาพใหญ่มาแล้ว รายใหญ่ก็เริ่มขยับ คนที่ดูกราฟเป็นหลัก เขาก็คงเห็นสัญญาณอะไรบางอย่างเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
เหมือนเป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายที่มายืนยันว่าเอาแหละได้เวลาแล้วอะไรแบบนี้
ถูกต้องครับ ในทางเทคนิคแล้ว การที่ราคาสามารถทะลุแนวต้านสำคัญที่ 94,000 ดอลลาร์ขึ้นมาได้เนี่ย ถือเป็นสัญญาณบวกที่ชัดเจนมาก ๆ แล้วพอไปดูเครื่องมืออย่าง RSI หรือ Relative Strength Index มันก็ยังบอกว่ายังมีแรงเหลือให้ไปต่อได้อีก
ก็คือยังไม่ถึงจุดที่เรียกว่าซื้อมากเกินไป
ครับผม และคืออีกตัวที่เรียกว่า MACD ซึ่งเป็นเหมือนตัวจับโมเมนตัมของเทรนด์ ตอนนี้มันเพิ่งพลิกกลับมาเป็นบวก
อือหือ
ก็เปรียบได้กับรถไฟที่กำลังเริ่มเร่งความเร็ว ไม่ใช่แค่เคลื่อนที่ไปข้างหน้าเฉยๆ นักวิเคราะห์หลายคนเลยมองเป้าหมายถัดไปที่ 106,000 ดอลลาร์เลยทีเดียว
ฟังดูแล้วเหมือนเป็นพายุที่สมบูรณ์แบบเลยนะคะ มีทั้งเงินก้อนใหญ่จากสถาบัน มีลมส่งจากเศรษฐกิจมหภาค แล้วก็มีแผนที่ทางเทคนิคที่บอกว่าทางสะดวก แต่ในขณะเดียวกันก็ดูเหมือนนักลงทุนรายย่อยจะยังไม่ได้ตื่นเต้นตามเท่าไหร่ เพราะดัชนี Fear and Greed ก็ยังอยู่แค่ระดับกลางๆที่ 54 เอง
ใช่ครับ ดังนั้นจากนี้ไปมี 2 เรื่องหลักๆ ที่เราต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิด เรื่องแรกคือกระแสเงินที่ไหลเข้า ETF จะยังคงแข็งแกร่งอยู่ในระดับสูงกว่า 500 ล้านดอลลาร์ต่อวัน ไปได้ต่อเนื่องหรือไม่
อันนี้คือตัวชี้วัดความเชื่อมั่นของสถาบันโดยตรงเลย
ใช่เลยครับ ส่วนเรื่องที่ 2 คือ วันนี้จะมีการพิจารณาร่างกฎหมาย Clarity Act ในสหรัฐ
กฎหมายตัวนี้มันเกี่ยวกับอะไรคะ
คือมันมีเป้าหมายเพื่อสร้างกติกาที่ชัดเจนให้กับวงการคริปโตครับ ถ้ามันผ่านได้ก็จะยิ่งลดความไม่แน่นอน แล้วก็อาจจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดสถาบันการเงินที่ยังลังเลอยู่ ให้เข้ามาในตลาดมากขึ้นไปอีก
ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะ สุดท้ายนี้อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ลองคิดกันต่อนะคะ การที่ผู้เล่นรายใหญ่อย่างสถาบันการเงินกำลังเข้ามามีบทบาทในสนามของ Bitcoin มากขึ้นเรื่อยๆ ผ่าน ETF แบบนี้ มันกำลังจะเปลี่ยนตัวตนของ Bitcoin จากสินทรัพย์ทางเลือกของคนกลุ่มเล็กๆ ไปสู่สินทรัพย์กระแสหลักที่ทุกคนในตลาดการเงินต้องมีติดพอร์ตไปตลอดกาลหรือเปล่าคะ แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นจริง โลกการเงินที่เราเคยรู้จักจะเปลี่ยนไปแค่ไหนคะ